เป็นตำรวจอายุเกือบสามสิบ
ได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้พี่ตื่นเต้นตอนนั้นบอกเลยว่าแบบว่าคือแบบในกองก็มีแต่คนอายุแบบเยอะๆกันหมดนะพี่กันอย่างเงี้ยแล้วก็พี่โดมอะไรเงี้ยนะแล้วก็เล่นกับพี่พลอยด้วยตอนนู้นอ้าวลืมไปอาเธอร์ว่ะอาจารย์ยืนเลยอ่ะ
อาจารย์กิยู
อาจารย์ทักทายหน่อย
ยู
สวัสดีครับทุกคน ผมชื่ออาจารย์กิยู
อืม
จบแล้ว อาจารย์เตรียมปานอะไรมาบ้างวันนี้
ปานเลยอาจารย์หน้าป่วยไปหาหมอก่อนเถอะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับผมวันนี้เราจะทำสถิติเลิกไลฟ์เร็วเพราะว่าปกติเนี่ยพี่สุกัสมาแล้วผมไม่ได้กลับบ้านนะพี่
เมื่อกี้เขาเป็นบอกว่าพี่กัสมาตีสี่นะ
พี่กัสมานานเนี่ย
จริงเพื่อนๆทุกคนยังรู้เลย
ต้องต้องเลยต้องบอกว่าวันนี้เราจะไม่ไม่ทำให้มันเลยไปตอนนั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่ไม่วันนี้เรามี
เราเรา
เรามีเหยื่อใหม่
เรามีเหยื่อ
เหยื่อคนใหม่เดี๋ยวปล่อยกัด
เดี๋ยวปล่อย
วันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวพี่จะปล่อยกัดกลับเรามีเหยื่อคนใหม่มาละ
อ่า
พี่ปูถามก่อนเลยนะว่าวันนี้กลับบ้านดึกได้ใช่ไหม
เออ
ได้ดึกอยู่แล้ว คือเดี๋ยวเราจะคุยเล่นกันพอหลังจบไลฟ์แต่ว่าวันนี้ไม่ไม่เอานานเกินเพราะว่าเมื่อวานไอเบสยังหนีกลับบ้านเลยพี่คิดดู
ใครก็หนีนะ
เมื่อวานพี่ซันตีสองปุ๊บแกปิดตรงเวลาเป๊ะ เข้าใจคำว่าเป๊ะอย่างเงี้ยพี่พี่ตึ๊ดตีสามสองตีสองพอเปลี่ยนเลขปุ๊บปิดไลฟ์ปั๊บ
ดับเลยเหรอไฟดับเลยทั้งตึก
แกกดปิดพี่ รอบที่แล้วไม้ดับ รอบนี้คือปิดกล้องเลย
แกล้งแกล้งไม่ชาร์จ
อ่ะ มาเดี๋ยวเราโยนให้อาเธอร์ก่อนอาเธอร์วันนี้เราขายแล้วบ้างวันนี้เป็นสินค้าที่แบบว่าต้องมีต้องมีเด็กที่รู้เรื่องมา แล้วก็คือต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ว่าหลายคนชอบมากไม่ได้แค่เด็กอย่างเดียว การมินเห็นรู้ป่ะการมินบอกชอบมาก สะสมจริงๆพี่
เรื่องไหน
เนี่ยแค่ว่าเดี๋ยวต้องต้องดูโอ้โหหลายเรื่องนะพี่คือเนี่ยเขาชอบการ์ตูนแนวเนี้ยอย่างไอเนี่ยผมอะไรที่ต้องบอกกันว่าลูกเจ๊ปูจะเอากลับไปนะผมผมไม่อนุญาตให้ลูกเจ๊ปู ไม่ได้นะครับผม
เขาจ้องไว้แล้วเนี่ย
อืม
ขอแน็กเลย
เดี๋ยว
ปกติพี่กัสสะสมอะไรบ้าง
สะสมการ์ตูนหลายเรื่อง
วันนี้ผมต้องให้ผู้รู้มาคือพี่สุกัสที่รู้เรื่องหลายอย่างเลยนะครับผมไอเบ้มจะมาเอาอะไร
เอาแก้วพี่
เอาแก้วทำอะไรอ่ะ
อยากเรื่อง
มีกันดั้มด้วยกันดั้มเนี่ยต้องบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบซื้อเป็นเนี่ยของเติ้งเติ้งพี่ชายซื้อแบบว่าเป็นเป็นประกอบมาพี่ แล้วก็แบบชอบมากแล้วหัวมันครอบใส่ได้ตอนเด็กคือตื่นเต้นมาก ตอนนั้นคือจริงจังมากอะไรเงี้ย
คุณว่าแปลกไหมเรื่องเนี้ยการ์ตูนเรื่องนี้แปลกมาก
ไม่แปลกพี่เฉยๆทำไมอ่ะพี่
คือมันชื่อกันดั้มนะ
อืม
แต่ตัวมันขาว
มันต่างยังไงบ้าง
กันดั้ม
กันดำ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 
พี่กัสลองวางวางเก็บที่เดิมก่อน
นกนก
เอาจริงนะวันนี้ผมโคตรหล่อเลยว่ะพี่
ใช้ได้นะคุณเหมาะกับลุคเกาหลีเยอะไอ้ลุคญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเนี่ย
เสื้อเสื้อข้างในอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อน
เป็นสไตล์แบบนักเรียนญี่ปุ่นอ่ะ
เขาบอกว่าเสื้อแพงต้องระวังหน่อยนะครับ
คือตอนใส่อ่ะเป็นดาบพิฆาตอสูรแต่พอตอนถอดอ่ะ
อืม
คุณเหมือน
คุณอย่ามาพูดกับเจ้าของบริษัทแบบนี้ น้ำลาย
นั่นประธานบริษัทนะ
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ใช่นะ
โมโห
อ๋อ
ผมบอกให้คุณไปหาหมอตั้งนานแล้ว หน้าคุณเนี่ยดูป่วยมาเป็นเดือน เดือนสองเดือนทำไมคุณไม่ไปหาหมอ
เพราะว่าจริงๆแล้ว ผมเป็น เจ้าของโรงพยาบาล
คุณชื่ออะไร
ผมคือพี่พี
ผมคือพี
One two three สุกัด
ว่าไง
ครับ
ลืมไป
ใจเย็น
รับบทเป็นคนจนโอเคเป็นประธานไป ว่ายังไงครับคุณชาย
ทำไมคุณไม่ทำความสะอาดรอบสตูให้มันดี ผมเตือนคุณกี่ครั้งแล้ว
ผมขอโทษครับไอหมีมันชอบขี้ไปทั่ว
ทีหลังคุณเก็บมันให้หมดด้วยนะ
หมีเหรอ
เก็บพี่พี <laughs> ตามความไปไม่ถูกเหมือนกันเจ๊เจ๊ไม่โยนบทมาให้ผมอ่ะ มาวันนี้เราสวัสดีทุกคนเป็นทางการทีดีกว่าไม่ได้เข้าขายของสักทีพี่
อ่า
จริง
ใช่
วันนี้ผมต้องบอกกันว่าของที่เราขายเนี่ยต้องพอผมพูดตรงๆนะไม่ได้ไม่ได้ขายง่ายมากเพราะว่าต้องเป็นของที่
คนที่ชอบสะสม
คนชอบสะสมและรู้จักและอาจจะชอบแต่ว่าถ้าคนทั่วไปเนี่ยอยากซื้อเพื่อความสวยงามไปให้คุณลูกก็ได้เก็บดีๆเพราะของพวกนี้ยิ่งเก็บนานเนี่ยมันเป็นสะสมได้ที่สำคัญที่สุดนะฮะของวันนี้เราเป็นลิขสิทธิ์แท้
ถูกต้อง ใช่
ลิขสิทธิ์แท้นะคะมีแค่ไม่กี่เจ้าในในประเทศไทยที่ได้นะคะ
ลิขสิทธิ์แท้นะครับ อืม
บางรายเนี่ยไม่มีในญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปมีแค่เมืองไทย
ก็เขาไม่ได้ผลิตใช่ไหมพี่นุ่น
ใช่เขาผลิตที่ไทยเท่านั้น
อ่าผลิตที่ไทยเท่านั้นนะฮะก็คือ่
ใช
เดี๋ยววันนี้รายละเอียดต่างๆเราจะให้อาเธอร์พี่พีสองคนเนี้ยเขารู้เขาเขาเขาอธิบายพี่กัดผมนั่งดู
ใครไม่ทำการบ้าน
เฮ้ย
อ่า แล้วนี้เราจะมีช่วงออกกำลังกายด้วยเพราะเราจะได้แบบแข็งแรงเพราะว่าวันนี้เรามีเทรนเนอร์ที่สุดยอดอ่ะ
เออจริงอ่ะ ก็คือผม
ไม่ใช่ดิดูสภาพดิพี่ก็เห็นอยู่ใครได้แต่งเป็นวันพีก็คนนั้นแหละตอนแรก
ไม่ ไหนอะไม่เห็นกล้ามเลยอ่ะ
โอ้ยเกรงใจว่ะพี่
ขอโชว์หน่อยได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไม่ทันนะคะ
ไม่โทษนะอันนี้ฟิลเตอร์หรือเปล่า
ถ่ายไม่ทันทำไมชัดอย่างเงี้ย
ใช้ฟิลเตอร์หรือเปล่า ที่ทุกคนเห็นนะครับไม่ใช่ฟิลเตอร์
เฮ้ย
แต่เป็นฟิลเลอร์ไม่ใช่
มันเลยชัดหน่อยไม่ใช่ผมไม่เข้าใจจริงๆเหรอพี่
อาเธอร์บัง
เออ
เออเพื่อนๆบอกอาเธอร์บัง
อันนี้ส่วนตัว
ผมให้ อีกทีเดียวพอนะดูแล้วเดี๋ยวเราทำงานกันแล้ว เฮ้ย
ไหนเอาบ้างไหมเอาบ้างไหม
ซูมไม่ทันเลยอ่ะ
ใครมาเอาขนมปังก้อนมายัดวะแล้วคือไม่ผมงงว่าแบบ
ขอเสื้อดำด้วยสิคะ ขอเปิดเสื้อดำด้วยสิคะ
ไหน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 แล้วมา
เสื้อดำคุณปูอะ
อ๋อ
ไม่ผมผมขอถามก่อนเป็นความรู้พี่
ครับ
มันชัดขนาดนี้
ได้ยังไง
ได้ยังไง
แล้วยังไง
เออ
ออกกำลังกายสิ
นอกจากออกกำลังกายอ่ะ
ออกกำลังกายก็ต้องกินเลือกกินนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็
ไม่นิดแหละมั้งเนี่ยเพราะผมรู้อยู่ว่าตอน
หลังออกกำลังกายไงเดินวันละชั่วโมงทุกวันอยู่แล้ว
โอ้จริงเหรอพี่
วันละชั่วโมงวันละ
ผมบอกให้ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยก่อนผมกินเนี่ยผมก็อย่างเงี้ยแหละ
เดินไปไหน
เดินเดินบนลู่เดินบนลู่
อ๋อนึกว่าแบบเดินเล่นไปแบบ
ก็ก็มีนะมี
หรอ
มี
เดินไปข้างนอกบ้าน
เดินขึ้น เดินเดินไปน้ำตกเดินไปทะเลเดินไปอะไรเงี้ยก็ไปบ้าง
เหรอ เดี๋ยวนี้เดินบนทะเลกันได้
เนี่ยเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วผมก็ยังหล่ออยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเดือนที่แล้วพี่เดือนที่แล้ว
ลูกคุณจริงเหรอ
อ้าวลูกใครอะลูกผมดิเดือนที่แล้วผมยังยังยังลีนอยู่เนี่ยดูดิ
เฮ้ย คุณก็ไม่แพ้นะ
เฮ้ยไม่แพ้ดิเดือนที่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเดือนนี้
แดกเฮ้ยกินเยอะ ดูเดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว
คุณ
อ่าพี่ซันเออเดือนที่แล้ว
โหดราก้อนบอล
มีเพื่อนมาเปิดอีก
เดือนที่แล้วดูดิเดือนที่แล้วก็อย่างเงี้ย
โงคุณเลยอ่ะ
ชาลีเปิดอีก
แต่ตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยผมบอกเลยแค่ว่ากินผมถามหน่อยพี่คนอื่นเนี่ยปกติเนี่ยเพิ่มน้ำหนักเนี่ยสิบสองกิโลใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้ผมอยากรู้เฉย
สิบสองกิโลใช่ไหม
แบบคงที่นะไม่ใช่แบบว่า
เพิ่มหรือลดนะ
เพิ่ม
เพิ่มน้ำหนักคงที่สิบสองกิโลไม่น่าจะสองเดือน
อ๋อแปลว่าผมปกติเพราะผมเดือนนึงก็เร็วกว่าคนอื่นหน่อยแค่นั้นเอง
จริง
เฮ้ยคนอื่นอ้าวแล้วทำไมผมเห็นหลายคนชอบตื่นเต้นแบบว่าสี่กิโลจะเพิ่มได้สี่ห้าเดือนอะไรเงี้ย
มันมันบางคนเขาไป fix ว่าเวลาเพิ่มอ่ะเพิ่มเป็นกล้ามเนื้อ
อ่า
แต่เราเพิ่มเราเพิ่ม mass โดยรวมของร่างกายทั้งหมด
อืม
นั่นแหละ
อ่ะยิ้มไม่ใครวะ เออ กามินอ่าอันนี้ประเด็นนี้ได้ถามหน่อยภาษาภาษาเกาหลีหน่อยว่าคุณชอบตัวอะไรมากที่สุดในนี้
야 나머지는 뭐가 제일 좋아하세요? 애니메이션.
아, 잠깐만. 여기서요?
네.
저 원피스랑
어.
저거 귀멸의 칼날.
อ๋อ
อะไรบ้าง
เขาบอกว่าเขาชอบวันพีซกับดาบพิฆาตอสูรแต่ชอบที่สุดอ่ะชาลี
อ่ะแต่ว่าก่อนชาลีอ่ะกูผาได้ยินนะว่าอะไรอ่ะสองอย่างอ่ะ อะไรบ้างนะพี่ ไม่ลูกเจ๊ปูจะได้ไม่หยิบไปก่อน อะไรบ้าง
ภูผาเล็งไว้แล้ว
เล็งไว้แล้วซึ่งนั่นอ่ะ
มาสไลเดอร์
อ่า
ไอ้มดแดงเคยดูไหม
ดูดิพี่ตอนเด็กอ่ะ
ชอบมาก
อืม
วันพีซเขาก็ดู
อืม
ดาบพิฆาตอสูรก็ชอบ
เบลเพิ่มไมค์เอ้ยไม่ใช่เบลโทษโทษโทษเบสเบสเพิ่มไมค์หน่อยเขาบอกว่ามันเสียงเบา เสียงเบามากเสียงเบามาก
ต้องถามก่อนตอนเด็กๆนี่คุณดูการ์ตูนมาก
ผมดูหมดอะพี่
เรื่องอะไรอย่างเช่นดราก้อนบอล
สังทอง
ฮะการ์ตูน
อ้าวก็มันมีฉบับการ์ตูนก็มีปังปอน
สามเส้น
อืมไม่อย่าไปเรื่องอื่นแป๊บนึงให้พี่พีชได้พูดหน่อยให้พี่
ครับผมครับ
เอางี้คุณแต่งตัวเป็นวันพีซเนี่ยผมอยากให้เขาโชว์ท่าไม้ตายของ
อืม
นั่นไงนั่นไง
ลูฟี่ พูดประโยคเด็ดของลูฟี่ให้คนดูฟัง
เมื่อกี้ยังท่องไปอยู่เลยนะ
ได้
อืม
ข้าจะเป็นราชาโจรสลัดอันดับหนึ่งข้าชื่อลูฟี่ข้าจะเป็นโจรเฮ้ยเฮ้ยราชาโจรสลัดอันดับหนึ่ง
เออ
มาจามจู
นี่
โอ้ยมันจะนี่อะไรไม่เท่าไอ้ลูกนี้หรอกโอ้โห
เอากล้ามด้วย
เอางี้คนดูอยากดูหมัดหรือว่าอยากดูอยากดูท้องระหว่างหมัดกับท้องอยากดูอะไรบ้าง
มีคนบอกว่าชื่นใจ
โอ้ยอะไร
ไม่ใช่พี่นะ
แน็กตั้งแต่มาไลฟ์ด้วยกันอ่ะ ไม่เคยเห็นแบบผู้จัดการมานั่ง
กระดีกระดาใช่ไหม